สวัสดีครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางนะครับการปลดล็อกตัวเครื่องนะครับหลังล้างเครื่องออกจากติดล็อค2ชั้นนะครับหรือติดล็อค Gmail นะครับที่เขาเรียกกันหรือติดล็อค Google Account นะครับเริ่มแรกเลยเราก็หลังทำการ wipe Data มานะครับตัวเครื่องก็จะอยู่ที่หน้าเลือกภาษานะครับเราก็ตั้งค่านะครับเลือกเป็นภาษาไทยภูมิภาคไทยนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดถัดไปถัดไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการนี้ก็สามารถใช้ได้กับซัมซุงทุกรุ่นเลยนะครับเกือบทุกรุ่นเลยนะครับแต่ว่าแนวทางการปลดก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็หน้างานด้วยนะครับว่าเราจะใช้รูปแบบโปรแกรมไหนนะครับตัวเครื่องก็จะมีการ verify PIN นะครับหรือว่าเรียกถาม password นะครับก่อนเข้าใช้งานเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะถ้าเราจำไม่ได้นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกว่าใช้บัญชี Google แทนนะครับในการยืนยันในการ verify นะครับว่าเราเป็นเจ้าของเครื่องจริงๆไหมนะครับถ้าเราจำไม่ได้ทั้งสองอย่างนะครับทั้งรหัส verify PIN นะครับแล้วก็ Google Account นะครับเราก็จะมาปลดกันนะครับคลิปนี้โอเคเริ่มแรกเลยนะครับตัวนี้เป็น Note 9นะครับ Note 9 Note 10 Note 8 หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับที่เป็น Android 12 ลงมานะครับหรือว่า 13 บิวแรกๆนะครับทำแบบนี้นะครับย้ำนะครับว่าเป็นแนวทางทำแบบนี้นะเพราะว่าถ้ามันเป็น Android สูงๆต้องไปอีกวิธีหนึ่งนะครับมันมีหลากหลายรูปแบบนะทุกวันนี้มันมีแบบกดผ่านเครดิตใช้โอ้เยอะรูปแบบมันมีเยอะมากนะครับมันแล้วแต่เราจะเล่นแล้วแต่เราจะไปทางไหนแล้วแต่เราจะเล่นสไตล์ไหนที่เราประหยัดต้นทุนที่สุดนะครับมันทำได้หลายรูปแบบบักมือยังพอไปได้เลยนะครับ Android 10 เครื่องนี้นะครับบักมือก็ยังพอที่จะไปได้แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะทำงานแล้วก็ยุ่งยากนะครับก็เลยไม่ได้นำเสนอขึ้นไปนะครับเพราะว่าถ้าเราจะไปสไตล์ปลดมือนะครับเข้าผ่านTalkBack นะครับหรือว่ายิงโปรแกรมผ่านเบราว์เซอร์นะครับก็จะต้องไปสไตล์แบบ clone app นะครับ clone พวก Activity Launcher อะไรแบบสไตล์อย่างนั้นไปเลยนะครับถ้าจะไปปลดมือนะครับบักมือนะครับเขาเรียกกันนะครับแต่ว่าคลิปนี้เราจะมาสอนปลดผ่านคอมพิวเตอร์แบบง่ายๆกันนะครับโอเค กดย้อนกลับมาหน้าแรกสุดเลยนะครับแล้วก็กดโทรฉุกเฉินดอกจันสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ กดอย่างนี้นะครับเอาใหม่เผื่อไม่ทัน ดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ดอกจันสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับให้เข้าหน้า test mode อย่างนี้ไว้นะครับทีนี้ มาที่ตัวคอมนะครับโปรแกรมที่ผมจะใช้ในวันนี้จะเป็นตัวนี้นะครับ Chimera นะครับแบบง่ายๆกันนะครับ เป็น Chimera โอเคครับเสียบสายเข้าไปเลยนะครับเสียบสายหน้านี้แหละ เสียบหน้าอย่างนี้เลยนะตัวโปรแกรมก็จะ detect อัตโนมัติเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นรูปแบบ detect นะครับมันก็จะ detect เป็นโมเดลจะเป็น N960F นะครับเป็น Galaxy Note 9 เราก็เลือกไปที่คำว่า FRP นะครับ Screen Lock ตัวนี้นะครับที่ตรงนี้นะมันก็จะมีหลากหลายเมนูนะครับมี Network Unlock เล่นได้ไหม Network Unlock Network Factory Reset อาจจะเล่นได้แต่ว่าต้องไปเล่นในโหมดอื่นนะครับต้องไป connect ในโหมดอื่นนะครับหรืออาจจะเปิด ADB มาก่อนแต่ต้องเข้าไปในเครื่องได้แล้วก็เปิดโหมดนักพัฒนานะครับเปิด ADB แล้วก็อาจจะ read code ออนไลน์อาจจะเล่นได้นะครับตัวนี้จริงๆมันมีวิธีเช็คนะครับเช็คผ่านหน้าเว็บเขามันมีนะครับแต่ว่าคลิปนี้จะมาสอนปลดเมลนะครับแต่ว่าอยากจะให้ดูเมนูแล้วก็ลูกเล่นนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมก็จะกดตัวนี้เลยนะครับ FRP Reset FRP อย่างนี้เลยนะครับ ตัวเครื่องก็เจอแล้วนะครับตัวนี้ มันก็จะที่หน้าจอมือถือมันจะมีให้เราติ๊กถูกนะครับติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็อนุญาตนะครับ กดโอเคนะครับ test เมนูนะครับมันบอกว่าให้เรากดเมนูตามที่เขาแจ้งขึ้นมานะครับเมื่อกี้แต่เรากดไว้รอแล้ว เห็นไหมครับที่ตัวมือถือนะครับจะมี pop-up เด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้แล้วก็อนุญาต ได้แล้วนะครับตัวนี้ถอดสายออกนะครับเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โต๊ะค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะครับขอไปด้วย มันจะเด้ง pop up เข้ามาหน้าหลักอย่างนี้เลยนะครับ มันจะเด้งเข้าอย่างนี้คือนี่คือใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ติด Google Account นะ ไปเช็คดูได้ในการตั้งค่านะครับ เช็คดูได้ตรง การดูแล เช็ค ตรงนี้นะครับ เขา ปิดเปิดเครื่องใหม่สักรอบดูนะครับ จะไม่ติดล็อกอะไร หรือถ้าอยากชัวร์ก็กดแบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็คืนค่าโรงงานซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็จะไม่ล็อกแน่นอนนะครับ ตอนนี้เป็น Android 10 เป็น U9 นะครับ เป็น U9 เครื่องนี้มาเป็นเครื่องไทยนะครับ สถานภาพมาเป็นเครื่องไทย TSL นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยส่งงานได้เลยนะครับ อย่างนี้คือส่งงานนะครับผม ขอบพระคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับ ไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม